ที่บอกเพราะรักเป็นห่วงรู้ไหม ถ้าไม่เตือนคุณแล้วจะให้เตือนใคร ชายหนุ่มโนเมียนี่ก็ต้องระวัง จีบคนมีผัว เดี๋ยวหน้าพัง Ayoh CIB เตือนภัยลอยกระทง โย Ayoh CIB เตือนภัยลอยกระทง โย สืบสานประเพณีตามขนบธรรมเนียม แต่หารู้ไม่มิจฉาชีพอย่างเนียน กลลวงคำหลอกนี่โคตรจะเซียน ถ้าไม่ระวังอาจรับรองเจอเกรียน ที่เห็นลิงก์หลอกบอกลอยออนไลน์ เผลอกรอกข้อมูลอาจเรียบร้อยมีภัย ที่คนพลุกพล่านยิ่งต้องมีสติ เจอคนสะกิด อ้าว โดนล้วงสตางค์ สาวๆ สวยๆ ควรพึงระวัง หยอดนิดหยอดหน่อยโดนกันประจำ ชายหนุ่มโนเมียนี่ก็ต้องระวัง จีบคนมีผัว เดี๋ยวหน้าพัง พลุตะไลบั้งไฟโคมลอย ที่เขาห้ามปล่อยแม้ก็ไม่ฟัง เพิ่งไม่วอดวาย เดี๋ยวจะเสียตังค์จำคุก 3 ปี ปรับอีกทีตั้ง 60,000 สนุกสนานเริงร่าสำราญปล่อยปละละเลยเด็กยามวิกาล เดี๋ยวจะร้องไห้สุดจะซมซาน จากลอยกระทงเดี๋ยวเป็นลอยอังคาร ที่บอกเพราะรักเป็นห่วงรู้ไหม ถ้าไม่เตือนคุณแล้วจะให้เตือนใคร ลอยกระทงปีนี้อยากให้ทุกคนสนุกสนานด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจสอบสวนกลาง CIB